กำหนดฟังก์ชัน f(x, y และบริเวณ D ตามพื้นที่แรงเงาสีแดงในกราฟ จงหาปริมาตรของทรงตันที่อยู่ใต้กราฟของฟังก์ชัน f(x, y และอยู่เหนือบริเวณ D โดยใช้การหาอินทิเกรตสองชั้นในระบบพิกัดเชิงขั้ว จากที่เราเคยอินทิเกรตสองชั้นเนี่ย เราเป็นการอินทิเกรตเทียบตัวแปร x กับตัวแปร y ทีนี้ถ้าเราจะมาอินทิเกรตในระบบพิกัดเชิงขั้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนมาอินทิเกรตเทียบรัศมี r และมุมธีตา ดังนั้นเราก็จะมาหาขอบเขตการอินทิเกรตของรัศมี r กับมุมธีตาของบริเวณแรงเงาสีแดงบริเวณ D รัศมี r ดูได้จากขอบในกับขอบนอกของบริเวณ D ขอบใน รัศมีขอบในก็คือลากมา ได้รัศมีในเนี่ยขอบในเนี่ย r เท่ากับสี่ แล้วก็ขอบนอก ได้รัศมีขอบนอก จุดนี้ก็คือ สิบจุดห้า ดังนั้นขอบเขตการอินทิเกรตของรัศมี r ก็คือเริ่มที่ สี่ ไปจนถึง สิบจุดห้า ต่อไปมาดูขอบเขตการอินทิเกรตเทียบกับมุมธีตาในรูปวงกลมรูปนี้ จะเห็นว่าวงกลมเนี่ยแบ่งมุมตามแขนของมุมแต่ละเส้น ซึ่งแขนของมุมแต่ละเส้นเนี่ยเราจะเริ่มวัดมุมเนี่ยจากจุดนี้ก็คือเป็นศูนย์ แขนของมุมนับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็จบที่สิบสอง แขนแต่ละแขนเนี่ยจะมีความกว้างของมุมอยู่ที่ พายส่วนหกเรเดียน ทีนี้บริเวณ R เนี่ย แขนของมุมเริ่มต้นที่มุมสองพายส่วนหกและไปจบที่มุมเจ็ดพายส่วนหก ดังนั้นเราก็จะได้ขอบเขตการอินทิเกรตของมุมทีตาก็คือสองพายส่วนหกถึงเจ็ดพายส่วนหก แต่ว่าสองพายส่วนหกเนี่ยเราสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เป็นพายส่วนสาม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ขอบเขตการอินทิเกรตแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตั้งอินทิเกรตสองชั้นในระบบพิกัดเชิงขั้วเพื่อหาปริมาตร จากเดิมที่เราอินทิเกรตในรูปของตัวแปร x กับ y เราก็จะเปลี่ยน x ให้อยู่ในรูปของ r คูณ cos theta และเปลี่ยน y ให้อยู่ในรูปของ r คูณ sin theta ดังนั้นจากโจทย์กำหนดให้ฟังก์ชัน f x y คือ x บวก y บวกเก้าสิบหก เราก็จะเปลี่ยน x เป็น r cos theta ตามด้วยโจทย์ก็คือบวก y เราก็จะเปลี่ยน y เป็น r คูณ sin theta ตามโจทย์ก็คือบวกเพิ่มด้วยเก้าสิบหก x เปลี่ยนเป็น r cos y เปลี่ยนเป็น r sin เก้าสิบหกก็ลอกมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ฟังก์ชัน f ในรูปของพิกัดเชิงขั้ว r cos theta กับ r sin theta แล้ว เราก็จะตั้งอินทิเกรต อินทิเกรต ชั้นนอก ก็คือ อินทิเกรต เทียบมุมทีตา อินทิเกรตชั้นในก็คืออินทิเกรตเทียบรัศมี R เพราะฉะนั้น อินทิเกรต สองชั้น ชั้นนอกมุมทีตา ชั้นใน รัศมี R จากที่เมื่อกี้เราหาขอบเขตการอินทิเกรตไว้ รัศมี R เริ่มจาก สี่ ถึง สิบจุดห้า มุมทีตาคือมุม พายส่วนสามถึง เจ็ดพายส่วนหก พายส่วนสาม ถึงเจ็ดพายส่วนหก แล้วตามด้วยฟังก์ชัน ฟังก์ชันของเราก็คือ r cos ทีตา บวก r คูณกับ sin ทีตา บวก เก้าสิบหก แล้วคูณด้วย r แล้วคูณด้วย r ตรงนี้ระวังนะคะ อย่าลืม คูณด้วย r แล้วก็ d r d theta ตั้งอินทิเกรตได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ไปใช้เครื่องคิดเลข อินทิเกรต สองชั้น อินทิเกรตชั้นนอก มุมทีตา ก็คือมุม พาย ส่วนสาม ถึงมุม เจ็ดพาย ส่วน หก อันนี้คือมุม theta integrate ชั้นนอก integrate ชั้นใน รัศมี r เป็น สี่ ถึง สิบจุดห้า อันนี้เทียบ r ฟังก์ชันของการ integrate ก็คือ r คูณกับ cos theta theta ย้าย cursor ออกมา บวกด้วย r คูณกับ sin theta ย้าย cursor ออกมา บวกด้วย เก้าสิบหก ย้าย cursor มานอกวงเล็บ คูณด้วย r Control Enter ได้คำตอบแล้ว ตรงนี้เรา integrate ต้องอาใช้หน่วยวัดมุมเป็นเรเดียน ก็จะได้คำตอบ หนึ่งหนึ่งแปดสี่สามจุดแปดศูนย์สี่ ลูกบาศก์หน่วย